กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆ อันดับแรก เทน้ำส้วมก่อนนะ นี่ผมจะมาบอกนะเพื่อนๆ ที่คนสงสัยว่า รถคันนี้ถังสั้นหรือถังยาว เป็นรถถังยาวนะครับ ถังยาว 6,000 ลิตร สูงเทียบหัวนะครับเพื่อนๆ เกือบเทียบนะครับเนี่ยดูดิ เป็นรถช่วงยาวนะเพื่อนๆ ตัวถังนี่ยาวประมาณ 4 เมตรนะเพื่อนๆนะ4 เมตรนะเพื่อนๆที่ผมเดาเอานะเพื่อนๆนะ ประมาณ 4 เมตรเพื่อนๆ คัสซีนี่เป็นรถคัสซีเล็กก็จริงนะเพื่อนๆนะ แต่เป็นการเสริมคัสซีขึ้นมาใหม่ด้วยเหล็ก หนาประมาณ 7 มิลนะเพื่อนๆ7 หรือ 8 มิลนี่นะ เนี่ยเพื่อนๆเป็นรถถังยาวช่วงยาวนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ช่วงสั้นนะ ถ้ารถ ช่วงสั้นนี่ก็น่าจะได้อยู่นะ 6,000 ลิตรแต่มันต้องถังสูงนะเพื่อนๆถังสูงแล้วก็ เป็นถังที่อ้วน น่าจะอ้วนกว่าตัวรถเยอะนะเพื่อนๆนะถ้าได้ 6,000 ลิตรนะรถช่วงสั้น แต่ไม่ค่อยได้เห็นหรอกผมก็ไม่ค่อยได้เห็น ผมเห็นแต่รถช่วงยาวที่ใส่ได้ 6,000 ลิตรนะเพื่อนๆช่วงสั้นก็ไม่ค่อยเห็นเลยประมาณ 5,000 ลิตรนะช่วงสั้น 5,000 ลิตรหรือ 4,000 ลิตรเนี่ยเพื่อนๆ 4,000 ลิตรก็จะเตี้ยกว่านี้หน่อยนะ ทำไมรถคันนี้มันถึงใส่ได้ 6,000 ลิตรนะเพื่อนๆใส่เป็น ความจุสูงสุดของ NKR 130 นะเพื่อนๆ จุได้สูงสุด 6,000 ลิตรนะเนี่ยดามคัสซีเห็นไหม เสริมคัสซีมานะ
คืนนี้ที่โสด
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีคลิปวิดีโออะไรข้อสงสัยอะไรเม้นไว้ครับเดี๋ยวผมมาตอบครับ ตอบแล้วนะครับเรื่องถังนะ
รถแห่สายทองมิวสิกหน่วยที่3จากจังหวัดขอนแก่นก็แล้วกัน
ถัง 6,000 ลิตรใส่ได้แค่นี้นะเพื่อน
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ๆสวัสดีครับ